เคยคิดไหมถ้าตัวเองเป็นวันทองจะเลือกใครขุนช้างกับขุนแผนเคยคิดไหม สมมติตัดสินใจยากไหม
ถามจริงทั้งโลกมีผู้ชายให้เลือกสองคนเองเหรอคะ เนาะ
ถ้าต้องเลือกนะต้องเลือกนะสมมติเราเป็นวันทองจะเลือกใคร
โห ยากเลยอะค่ะ
ยังไงดีอะเลือกใครเลือกใคร
ถ้าผู้ชายมีแค่สองคนเนี้ยเหรอ โหมันยากมากเลยอะ บวชชีดีไหม
น้าบ่เคยแพ้อีหยังเลย นอกจากแพ้แว่
มิลิ
อิหยัง
มึงยังโสดบ่
โสดแล้วเนาะ
เอ้า มึงคือบ่เอาผัวจากเถื่ออีนี่
กูบอกเลยว่ายาก
ฮะ
ยากหยังน้ำกู
เอ้าอีห่าน
เธอยิ้มก็น่ารักดี แต่เธอเงินเข้าบัญชีน่ารักกว่า
อย่ามาทำหน้าตาน่ารักแบบนี้นะ เดี๋ยวจะมีผัวไม่รู้ตัว อยากจะทำอีก อยากมีผัวเหรอฮะ ใช่ไหมะ อยากมีผัวเหรอ
แต่ถ้าเธอหูแล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เขาเลิกบ่ได้ ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ หลายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหักอยากขอแค่ฉันได้หัก บ่แค่อยากทั้งนั้น
มางามแท้ลานางฟ้า กะบ่ทอมีแฟนแล้วบ่ น้อน้อง รจนา
อย่ามาปากหวานน้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ
มีแล้วอายกะบ่ว่า ปะมาอายกะสิเอา
ว้าวจังสีดูถูกศักดิ์ศรีน้องเกินไป ถึงสามีสิผู้ให้เงาะป่าบ้าใบแต่ใจเดียวนะ
อายกะถึงโลมีพร้อมทรัพย์สินเงินตรา
ต่อให้อายเป็นเทวดาก็สิหักหัวน้องคนเดียว
เงาะป่าบ้า
ถ้าน้องอ้วนไอ้จะรับได้บ่ถ้าน้องดำไอ้จะรับได้ไหมถ้าน้องจอแบนต้นแขนน้องใหญ่เตี้ยตันสันไฟ ไอ้จะรับได้บ่